มากินกัน กินข้าว เช็ดมันน้ำไม่ใส่ อันนี้เป็นแกง เนี่ยไอ้มันเป็นไอ้ห่อหมก แล้วเราก็ กินเนื้อสัตว์แล้วเหลือแม่เสียดายแม่ก็ไปแช่ช่องแข็ง แล้ววันนี้แม่ก็มาเติมน้ำ เติมน้ำแล้วก็เอาตีนไก่ที่เราต้มวันนั้น5 โลมาใส่ แล้วเป็นเมนูใหม่ อันนี้เป็นข้าวผัดที่แม่ผัดไปวันนั้นอันนี้เป็นไก่ปีกไก่เมื่ออบลมร้อนมันเสียซื้อใหม่ยังไม่มาก็เลยเอาไปอบไมโครเวฟอันนี้เป็นข้าวผัดเบคอนใส่ซอสโคตรอร่อยอันนี้ก็หมักด้วยซอสโคตรอร่อยอันนี้ก็ใส่ด้วยซอสโคตรอร่อย ซอสโคตรอร่อยจะได้ปักตะกร้าขายวันอาทิตย์2 ขวด 150 500 ml ทำได้300เมนูใส่อะไรก็อร่อย เนี่ย เอามาผัดข้าวผัดจะอร่อย เดี๋ยววันเสาร์นี้ เราทำราดหน้าใส่ซอสโคตรอร่อย เนี่ยอร่อยมาก ห่อหมกไงไม่กินเนื้อสัตว์กุ้งปลาหมึกมันหมดแม่ก็เอาน้ำไม่เสียดายไงเพราะใส่ไข่ตั้ง20 ฟอง ใส่เครื่องแกงใส่กะทิ ทำเองอ่ะ เขาบอกคนหาดใหญ่ <coughs> อดอยากไม่อดอยากหรอ เรือจากกีไปแล้ว ทำอาหารในวันละ3,000 กล่อง แล้วก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ใช้เรือ เอาไปแจกประชาชนแล้วกลัวพระราชทานจะไปละ รอติดพระองค์ท่าน เอา ให้ทหารเอาถุงพระราชทานไปมอบให้ประชาชน 5,000 ชุด ไปก่อนที่รัฐบาลจะไปอีก แล้วก็ ตอนนี้พวกอินฟลูเอนเซอร์ มาดามฟินก็ไป ไม่ได้เอาเงินบริจาคนะ ว่าคนส่วนตัว เกือบ3 ล้านไปซื้อของให้ซื้อเรือด้วย พิมพ์ริพายก็ควักเงินส่วนตัว หลายล้านเลย คุณหมอสุนินก็ กำลังหาคนจะขนของไปอยู่ มันจอย คนที่เอาไปอ่ะเขาต้องหารถบางคนเขาไม่ยอมไปเขากลัวไปละอันตราย ตอนนี้รัฐบาล ระดมเต็มที่รอติด สั่งราชเลขาสุขสถิตสุขวิมล ให้พลอากาศเอกสถิตสุขวิมล มาร่วมประชุมกับนายกเลย แล้ววันนี้นายกก็ลงไปอีก กันจอมพลังก็ไปอยู่ที่นั่นบินบรรลือฤทธิ์เบิ้ลนาครบุ๋มปนัดดา แต่กันตอนนี้เขาบอกเขาไม่รับบริจาค กลัว เพราะว่าไม่มีตำแหน่งในมูลนิธิไง ไม่กล้ารับบริจาค พิมพ์ริพายบอกไม่รับเงินบริจาคทำเอง กลัวเดี๋ยวจะเดือดร้อน เดี๋ยวจะเดือดร้อน ทีหลัง เดี๋ยวคนไปแจ้งความจับ อีนี่มาชวนอ่ะมึงระวังมึงจะโดนแจ้งความจับ อีมาเสือก อีหญิงมึงอย่าไปเสือก อย่าไปเสือก เดี๋ยวมึงจะโดนแจ้งความจับถ้าเกิดก็มีปัญหาเรื่องเงินบริจาคอมเงินบริจาคอะไรขึ้นมาเนี่ย แล้วคนไปแจ้งความจับแบบมึงจะเดือดร้อนเพราะมึงมาชักชวน ลบออกไปเลยไม่ลบกูจะบล็อกมึงอีหญิง แล้วมึงเจอข้อหา สมรู้ร่วมคิดมึงจะซวย การขอรับบริจาคมันต้องขออนุญาต จากกระทรวง มหาดไทยมึงรู้หรือเปล่า ไปรับโดยไม่ได้ขออนุญาต มีทั้งโทษจำคุกโทษปรับ รู้ป่ะอีหยังมึงจะลบไม่ลบไม่ลบกูจะบล็อกมึง ทำให้กูซวยไปด้วย เขาแดกข้าวก็มาด่าอีสัตว์ พรรคเพื่อไทยเขาซื้อเรือเลย100 ลำไปช่วยเลย ไม่ใช่เขาแดกข้าวก็มานั่งด่าอีสัตว์ แล้วโรงพยาบาลหาดใหญ่บอกว่า ไม่มีข้าวจริงเขาบอกเป็น fake news แล้วที่บอกว่าตาย100 ศพไม่จริงมันเป็นศพจากที่อื่นแล้วเขาเอามาไว้ที่โรงพยาบาล หมอเขาบอกเป็น fake news ไม่จริง คนด่าพระอนุทินมันไม่เก่ง มันเลียเก่ง แล้วมันทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เสียหาย ชอบประดับไปตีสนิท เวลาพระองค์เสด็จไปต่างประเทศมันก็ไปตีสนิท ไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วทำให้ประชาชนเข้าใจผิด เราแบบ เป็นเจ้าภาพในการประกวด เราต้องทำให้ทั่วโลกอ่ะเขา ศรัทธาประเทศไทยว่าเราโปร่งใส เข้าใจเลยปะ ไม่ใช่ไม่ได้ที่หนึ่งแล้วก็ไปหาเรื่องเขาไปด่าเขาไม่เอา เนี่ยอันนี้ทำเองนะ ซื้อมา5 โลไปซื้อตลาดไทยนะมันจะมีแบบสวยๆถ้าเราไปซื้อตามตลาด เล็กๆอ่ะมีแต่ของไม่สวย ตลาดไทยมันเป็นแหล่งขายส่งอ่ะ เนี่ย ทำกินเองประหยัด สะอาด แล้วก็ตะกล้องกินได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นอิสลามมันทำเองไงมันก็กินมันกล้ากิน ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผ้าถั่วเชื้อห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้ว ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้ว ซอสหมี่คุก2 ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและยังไม่เผ็ดซอสผัดกะเพรา2 ขวด100 บาท น้ำยำตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและยังไม่เผ็ด ยังไม่เผ็ดใส่น้ำกระเทียมดองอย่างเผ็ดมะนาวแท้ทำสดใหม่ทุกวัน ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด150 500 ml มีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด น้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้ชาบูตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด150มีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด ซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบในน้ำมันมะกอกมีโอเมก้า3โอเมก้า6วิตามินอ ีสูตรคีโตวีแกนไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีเนื้อสัตว์240 กรัม150 บาท120 กรัม100 บาท พริกปีศาจ Ghost Pepper พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกโคตรเผ็ด พริกผัด120 กรัม100 บาท นี่ พริกป่นพริกปีศาจ Ghost Pepper พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกโคตรเผ็ดเอาไปทำลาบน้ำตกน้ำจิ้มแจ่วต้มแซ่บก๋วยเตี๋ยวต้มยำชุดหนึ่ง100 บาทมี10 ซอง กดตะกร้าหน้าจอเลยมีนาหนุ่ม ปิดก่อน ข้าวซอสอร่อยมาก ซอสโคตรอร่อยข้าวผัดมันก็ใช้ซอสโคตรอร่อย เนี่ย อันเนี้ยตีนไก่ซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ยเป็นอันนี้เป็นห่อหมกนะ แต่อันนี้ใส่น้ำลงไปก็เป็นผัดอะไร ผัดผงกะหรี่ แต่เราไม่ได้ใส่ผงกะหรี่เราใส่เครื่องแกง ใส่กะทิ อันนี้หมักแล้วอร่อยเงียบ ใส่ซอสโคตรอร่อย2 ขวด 150 500 ml ปักตะกร้าวันอาทิตย์ตอนนี้ รอสติ๊กเกอร์อยู่มันยังไม่เสร็จ อร่อยมาก เอางบไปลงมาเตอร์จีพีเพราะว่ามันจะไปแข่งที่ สนามของเนวินหรือเปล่า ไออนุทินมันเหี้ยมันอนุมัติงบประมาณให้ซื้อโรงไฟฟ้าอีก เกือบ 5,000 ล้าน ตอนนี้มีอยู่2โรงไม่ได้ผลิตมันยังไปซื้ออ่ะ เพราะถ้าซื้อปุ๊บมันจะได้คอมมิชชั่น 50% ไง มาไทยได้ก็มามอบตัวก็ถอนหมายจับแค่นั้นเอง แล้วก็ประกันตัว แต่คิดว่านางไม่กลับ นางคงเครียดแหละทำอะไรก็เจ๊งหมด ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาหัวเชื้อห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้ว ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ ซอสหมี่คุก2 ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด ซอสผัดกะเพรา2 ขวด100 บาท น้ำยำตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ดอย่างไม่เผ็ดใส่น้ำกระเทียมดองอย่างเผ็ดมะนาวแท้ทำสดใหม่ทุกวัน2 ขวด100 บาทขวดละ180 ml 2 ขวด150 500 ml ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด150 500 ml มีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด น้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้ชาบูตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด150มีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด500 ml จีละวันมากินด้วยกันจีละวัน อันนี้ทำเองค่ะทำเองหมด ทำเองมันถูก ถึงได้เป็นอาชีพประหยัด ซื้อไก่มา10 โล แล้วเราก็ใช้ซอสของเราทำ แล้วก็กินได้เป็นอาชีพประหยัด เศรษฐกิจแบบนี้เงินหายาก พออยากได้ก็ต้องไป แม่ยังประหยัดเลยไม่แต่งหน้าไม่ซื้อเสื้อผ้า ไม่ออกไปข้างนอก ประหยัดไปตั้งหลายแสน โอ้ย เขาบอกว่าน้ำจากทางภาคใต้จะไหลมากทม น่ากลัวเหมือนกันนะ จะไหลเข้ากทม ไม่มีรัฐบาลไหนที่จะสร้างเขื่อน กั้นทะเลเลยมันต้องรีบสร้างเขื่อนกั้นทะเล ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้ว ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้ว ข้าราชการเขาไม่กล้าทำเพราะนายไม่สั่ง เหมือนทหารเนี่ย รบไม่ได้นะเขมรมายิงแล้วยังทำไม่ได้ต้องให้นายสั่ง หรือไปโต้ตอบนี่ ติดคุกทหาร ต้องรอนายสั่งคือนายก เอกชนไม่ต้องรอใครสั่งทำได้เลย เข้าใจหรือยัง แม่เกลียดมากเมื่อกี้ไงกำลังกินแล้วมันก็มาคอมเมนต์ด่า โอ้ยกินอย่างอร่อยอร่อยแต่คนหาดใหญ่อดอยากอีสัตว์ กูก็กินข้าวเช้าอย่างนี้ทุกวันอีสัตว์ อาหารกูก็ทำเองอร่อยก็เพราะว่าซอสกูอร่อยเข้าใจหรือเปล่าอีสัตว์เมื่อกี้กูกำลังกินข้าวกูเห็นคนหนึ่งเข้ามาด่ากูเนี่ย โจบอกรสชาติแบบไหนครับซอสอร่อยค่ะกดตะกร้ากินเลยค่ะกดตะกร้าไปกินรู้เลยค่ะไม่ต้องมาถามรำคาญ100มึงยังไม่มีปัญญาซื้อ นี่ไงชื่อชาลี ชื่อชาลีบาว บอกว่าคนหาดใหญ่อดอยากท่านกำลังอร่อยไอสัตว์พ่อมึงตายไอชาลีไอหัวควยไอสัตว์ ทุกคนเขาก็ต้องกินข้าวเช้า แล้วทำไมหาดใหญ่น้ำท่วมแล้วพวกเขาอดอยากแล้วคุณจะต้องไม่กินข้าวมานั่งร้องไห้บีบน้ำตาเหรอไอ้ควาย เดี๋ยวกูก็ลงวันเสาร์ ไปงานแต่งงานก่อนของเฟิร์นเลขาเจ๊ติ๋ม เฟิร์นเขาเป็นทนายว่าความให้ใบเตยอาสยามชนะเขาแต่งงานวันเสาร์นี้ กูไปงานแต่งงานตอน 6 โมงเย็นน่ะโต๊ะจีนน่ะเสร็จอะไรก็น่าจะ 3 ทุ่มก็ขับรถไปนู่นหาดใหญ่เลย ไปนอนข้างถนน รถก็เก่าน้ำก็ท่วมไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า อย่าเสือกไอสัตว์พ่อมึงตายควยเย็ดแม่หน้าตาก็ไม่มีเป็นอวตาร แหมหาดใหญ่ อดอยากแล้วกูต้องอดอยากตามเขาเหรอไอสัตว์ ชีวิตมนุษย์ทุกคนมันก็ต้องกินข้าว กูว่ากินข้าวเช้าทุกวันของอย่างนี้ไอสัตว์ไม่กินมันจะอยู่ได้ยังไง เสือกพ่อมึงตายควยเย็ดแม่ไอ้เหี้ย ไปปั่นทุกเพจเลยแหละ ไปปั่นทุกเพจเลยไปด่าเขาไปช่วยหรือยังหาดใหญ่ทำไมไม่ช่วยอย่างงู้นอย่างนี้ไอสัตว์ เขาจะช่วยไม่ช่วยก็สิทธิ์ของเขามึงนึกว่าไปง่ายเหรอขับรถจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงนั่นเนี่ย12 ชั่วโมง ยิ่งน้ำท่วมเนี่ยรถติดทุกจังหวัดทางภาคใต้ ไปลำบากไปแล้วรถไปตายข้างถนนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยไอสัตว์ มาคอมเมนต์มันไปด่าทุกเพจเลยพวกเหี้ยเนี่ยเขาเรียกอวตารไง มันก็คือคนใต้ด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าแบบว่าแบบรักพวกพ้องไงแล้วทำให้หมายความว่าเรียกร้องให้ทุกคนต้องไปช่วย มันก็ต้องแล้วแต่เขามีกำลังช่วยหรือเปล่าไอสัตว์ อย่างกูเนี่ยกูไม่มีเงินกูเอาไปช่วยทหาร4 เดือนกูหมดไป1 ล้านกูหมดตัวแล้วรู้หรือเปล่าไอสัตว์ เหี้ยวาย แหม จะต้องไปบังคับทุกคนหรือว่าจะต้องไปช่วยหาดใหญ่ มันก็แล้วแต่กำลังทรัพย์เขา เขามีเงินหรือเปล่า เขามีคนขับรถไปหรือเปล่า เขามีรถไปหรือเปล่า มึงรู้ไหมไปหาดใหญ่ไปกลับค่าน้ำมันรถ 4,000 นอนโรงแรมอีก ขับรถตลอดยาวตลอดไม่ไหวหรอก ค่าใช้จ่ายเป็นแสนเวลาไปเนี่ยไปแจกข้าวของเขาอะ มึงรู้หรือเปล่าไอ้สัตว์ มึงก็ต้องดูกำลังเขาว่าเขาไหวหรือเปล่า กูอายุ 67 แล้วไอ้สัตว์ เงินกูก็ไม่มี กูตกงาน ขายของมึงก็ไม่ซื้อไอ้สัตว์ ขาย 100 ก็ไม่มีกำไร ติ๊กต็อกเอา 20 กูเหลือ 80 กูขาดทุนอยู่เนี่ย ไอ้สัตว์ เขากินข้าวก็ยังมาด่าเลยแบบว่า อุ้ย หาดใหญ่กำลังอดอยาก แต่มึงกำลังอร่อย ครัวพระราชทานไปแล้ว ทหารเรือไปแล้ว รัฐบาลก็ไปแล้ว พรรคเพื่อไทยก็ไปแล้ว อินฟลูเอนเซอร์หลายคนก็เอาไปแล้ว ไอ้สัตว์ คนอย่างมึงไอ้เหี้ยไปป่วนทุกช่องเลยอ่ะ ไอ้สัตว์ คนอื่นเขาก็คงแบบกลัวมึง กูไม่กลัวหรอก กูด่าย้อนกลับเลย ไอ้สัตว์ พ่อแม่ โคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งสอน กำลังแดกข้าวมาบอก อุ้ย หาดใหญ่กำลังอดอยากแต่มึงอร่อย อดอยากมันไม่ได้ท่วมทั้งจังหวัด มันท่วมแค่บริเวณนิดเดียว